สวัสดีครับ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปติดตามนโยบายกัญชานะ ปลดล็อกกัญชากัญชง สร้างสุขภาพสร้างรายได้ นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ย้ำความสำเร็จนโยบายกัญชาหลังจากปลดล็อก ถอดจากความเป็นยาเสพติดกำหนดบังคับใช้เนี่ยก็คือเดือนมิถุนายน 2565 และขอโทษประชาชน เรื่องที่มีการปลูกต้นกัญชา1ต้นนะครับรักษาตนเองเนี่ยแต่ถูกจับ แจ้งเป็นความสับสนเรื่องของกฎหมายช่วงเปลี่ยนผ่าน ขอชาวบ้านอดใจรออีกนิด 1 เมษายน 2565 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวง ตัวแทนฝ่ายปกครอง บุคลากรทางการแพทย์ อสม. พ่อค้าประชาชนได้เข้าร่วมงาน ชื่อว่าการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ 7 ซึ่งในงานดังกล่าว มีการมอบนโยบายการสนับสนุนให้ประชาชนปลูกและใช้กัญชาถูกกฎหมาย มีการจำหน่ายสินค้า ที่มีส่วนผสมของกัญชาและกัญชง รวมถึงการสาธิต ใช้กัญชากัญชงเพื่อปรุงอาหาร ไปจนถึงการบำบัดอาการจากความเจ็บป่วย นายอนุทินกล่าวว่านโยบายกัญชาทางการแพทย์เริ่มต้นมาจากที่พรรคภูมิใจไทย ใช้ประกาศ เป็นนโยบายหาเสียงกับประชาชน และเป็นคำสัญญาว่าถ้าเรามีโอกาสทำงานสิ่งที่เราเคยพูดต้องทำให้สำเร็จ ขอขอบคุณบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุข ที่ร่วมกันผลักดันจนกัญชาได้ปลดออกจากความเป็นยาเสพติดแล้ว ทั้งในประมวลกฎหมายยาเสพติดและประกาศของกระทรวงสาธารณสุข เราใช้เวลา 3 ปีผลักดันเรื่องนี้มาไกลมาก เราเริ่มก้าวแรก จากการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์มีผู้ป่วยได้รับการรักษานับแสนราย จากการไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลต่างๆได้เห็นการใช้น้ำมันกัญชา ในการรักษาผู้ป่วยจากหลายอาการ ผลของการนำกัญชารักษาโรคลมชัก โรคพาร์กินสัน ภาวะคลื่นไส้และอาเจียนจากยาเคมีบำบัด นอนไม่หลับ ที่ผู้ป่วยและญาติเล่าว่าการใช้กัญชาสามารถ เสริมการรักษาแผนปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นในบางราย ลดการใช้ยาแผนปัจจุบันซึ่งมีราคาแพงต้องเสีย เงินมากยิ่งขึ้นนะครับ กัญชาเนี่ยยังจำเป็นต้องมีการอยู่ภายใต้กำกับนะและดูแลโดยแพทย์แผนไทย หรือแพทย์พื้นบ้านที่มีใบอนุญาตในการสั่งจ่าย เป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือการผลักดันให้กัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจชุมชนต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ที่ทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆได้มีการปรับเปลี่ยนข้อกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการปลูกและการต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์ และบริการสุขภาพที่ง่ายขึ้น มีการจัดทำแนวทางการขึ้นทะเบียน ผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาอำนวยความสะดวกให้ เกษตรกรและผู้ประกอบการดำเนินการขึ้นทะเบียน ผลิตภัณฑ์ปัจจุบันเรามีวิสาหกิจชุมชนปลูกกัญชา 400 กว่าแห่ง และปลูกกัญชง 1,800 กว่าแห่งที่ได้รับอนุญาต และมีการผลิตจากกัญชากัญชงออกสู่ตลาดอย่างกว้างขวาง การเปิดโอกาสให้ประชาชนรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนสามารถขออนุญาต ปลูกกัญชาเพื่อพัฒนา ผลิตภัณฑ์สุขภาพเช่นยาอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือการสร้างงานการสร้างเงินทั้งในระดับครัวเรือน ระดับวิสาหกิจชุมชนและระดับประเทศ กัญชาสามารถพลิกโฉมให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศได้ ปัญหาก็คือตอนนี้ก็คือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นกัญชาได้ถูกปลดออกจากความเป็นยาเสพติดแล้ว และจะบังคับใช้ในช่วงวันที่ 8-9 มิถุนายนนี้แต่กว่าจะถึงจุดนั้นนี่คือช่วงเปลี่ยนผ่าน เป็นช่วงที่หลายๆฝ่ายเกิดความสับสน กระทั่งมีการจับชาวบ้านที่ปลูกกัญชาเพียงหนึ่งต้นไว้รักษาตนเอง ซึ่งผมในฐานะเป็นตัวแทนรัฐบาลต้องขอโทษด้วย ทั้งนี้ นโยบายกัญชาจะมีความสมบูรณ์ในเดือนมิถุนายนก่อนจะถึงเวลานั้นหากต้องการจะปลูก ให้รวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนไปก่อน และเมื่อถึงเวลานั้นขอให้ประชาชนใช้กัญชาในทางที่ถูกต้อง อย่าให้กัญชาต้องวนกลับไปสู่จุดเดิม เราสามารถช่วยกันได้ สำหรับเขตสุขภาพที่ 7 ประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ มีการดำเนินการทั้งในส่วนของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ในส่วนของต้นน้ำมีการปลูกกัญชา 57 แห่งพื้นที่ 5,703 ตารางเมตร ปลูกกัญชง 114 แห่งพื้นที่รวม 164,63 ตารางเมตร ในส่วนกลางน้ำมีโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการผลิตยาจากกัญชา และผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็คือ โรงพยาบาลมหาสารคาม โรงพยาบาลสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาล กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์และโรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่น ส่วนปลายน้ำสามารถเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลภาครัฐและคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ภาคเอกชนรวมทั้งสิ้น 74 แห่ง ซึ่งทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงยากัญชาทั้งแผนไทยและแผนปัจจุบัน จุดเด่นของเขตสุขภาพที่ 7 อีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนา เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนผสมของอาหาร ท้องถิ่นและผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ เช่น การทำน้ำปลาร้าปรุงรสผสมใบกัญชา ดักแด้ทอดกรอบผสมใบกัญชา เจลลี่น้ำมันเบอร์รี่ผสมกัญชา ผลิตภัณฑ์ขัดฟอกและบำรุงผิวจากเมล็ดกัญชง เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในผลิตภัณฑ์เด่นของแต่ละจังหวัด และการนำผลิตภัณฑ์กัญชาและกัญชงไปประยุกต์ใช้ในบริการสปาได้อีกด้วย นี่คือความก้าวหน้านะครับ แล้วก็คือ อยากจะส่งไม้ต่อให้กับการเปลี่ยนผ่านในช่วงนี้ ประชาชนทั่วไปคงต้องรอถึงช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะทำในเวลานี้ก่อนถึงมิถุนายนท่านต้องรวมกลุ่มกันนะ เป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ผมคิดว่านโยบายกัญชงกัญชานะครับ จะสามารถแน่นอนคือเรื่องแรกคือเรื่องของการใช้ในการรักษาเพื่อสุขภาพอนามัย แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ถ้าทุกคนได้เข้าถึงอย่างทั่วถึงกันก็จะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ นอกจากวิสาหกิจชุมชนแล้วครัวเรือนต่างๆในอนาคตนะครับ ถ้ามีการลงทะเบียน มีการขึ้นทะเบียนและอนุญาต ในอนาคตทุกท่านก็สามารถสร้างรายได้ ให้แก่ครอบครัวของท่านได้มากยิ่งขึ้น นี่คือข่าวสารของการปลดล็อกกัญชากัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ